สวัสดีค่ะ ไปเที่ยวกับกล้วยกันค่ะ อี พี นี้กล้วยยังอยู่ในตัวเมืองเชียงรายนะคะ กล้วยจะมาสานต่อความฝันค่ะทุกคน คือตอนเด็กๆเราจะเห็นภาพพี่น้องชาวเขาเห็นกะเหรี่ยงคอยาวในรูปภาพหรือว่าในทีวีใช่ไหมคะ กล้วยก็รู้สึกตื่นเต้นนะอยากจะเห็นอของจริงสักครั้งหนึ่งในชีวิต แต่การที่เราจะขึ้นไปหมู่บ้านกะเหรี่ยงคอยาวแต่ละทีก็คือต้องขับรถขึ้นเขา บางทีก็ทางก็ไม่ค่อยดีใช่ไหมก็เลยไม่มีโอกาสได้ไปสักทีนะคะ และล่าสุดก็ไปเจอข้อมูลมาค่ะทุกคน ว่ามีชาวเขาถึงห้าชนเผ่าที่อาศัยอยู่รวมกันในที่เดียวกัน และที่สำคัญอยู่ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายค่ะ มาต้องบุป่าฝ่าดงไปเด้อ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงการเกษตรและวัฒนธรรม หมู่บ้านป่าอ้อนางแลค่ะ บ่ได้ละบ่ได้ละครั้งนี้เราต้องมาให้เห็นกับตาค่ะ ไปกันเลยจ้า ที่นี่อยู่ห่างจากตัวอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายประมาณ สิบห้า กิโลเมตรนะคะ ใช้เวลาในการเดินทาง ยี่สิบห้า นาทีก็ถึงแล้วค่ะ เส้นทางก็โอ้ยทางดีสะดวกโยธินค่ะ ที่นี่เปิดทุกวันนะคะ ตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าถึง หนึ่งทุ่มค่ะ แต่มีค่าเข้าชมเด้อจ้า คนไทยก็ สองร้อย ต่างชาติก็ สามร้อย บาทค่ะ เข้ามาถึงก็จะเจอเคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์นะคะ ก็จะมีห้องน้ำ มีตู้ขายน้ำดื่มนิดหน่อย แล้วก็จะมีนิทรรศการนะคะ มีข้อมูลที่มาที่ไปของชนเผ่าทั้งห้าที่นี่ค่ะ
เออ
คือเมื่อก่อนดูแบบว่าเฟื่องฟูอะ
ไปดูเป็นหมู่บ้านหน่อยนะ
โรงอาหาร สำหรับชนเผ่าทั้งห้าที่นี่นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยอาคา เย้า ลาหู กะเหรี่ยงคอยาว แล้วก็ไคยอค่ะ
เดินตามทางเดินมาแล้วก็กลับขึ้นมาที่เดิมตรงนี้
อืม
ครับ จากนี้ถึงตรงเนี่ประมาณสักเจ็ดสิบเมตรนะครับเขาก็จะมีการแสดงต้อนรับ
การแสดงที่ไหนเจ้า
ตรงนี้ครับหมู่บ้านแรกอาขาจะเป็นการแสดงต้อนรับของเผ่าอาขา
อาค่ะ อ๋อ แล้วการแสดงมันเริ่มกี่โมงค่ะออกไปได้เลย
ตลอด
โอเคขอบคุณค่ะ Darling can take this one for protection เอาไม้เท้าลงไปดูน้อง เอาไปเผื่อเพื่อนอันหนึ่ง ไป go go เออเออไปเดินมาเยอะตะละแลตัดถึงแท็ถึงแท็ถึงตะละแลแท็ถึงแท็ถึงแท็ถึง บ้าบอพอกัน เออไม้เท้าสองอัน ผู้สูงอายุ มันบอกเอาไม้เท้าไปด้วยเพราะมันลื่นฝนตก
เราจะถือไหมอีกทั้งเนี่ย
Let's go.
ไป อุ้ย
การแสดงด้วยได้ยินเสียง
ใช่ใช่ใช่
ไป go go มีการแสดงแล้วน้องจะมีการแสดงแล้วไปเลย
And now
อาบน้ำ
you want pee
อะไรเนี่ย
you want pee
น้องน้องปวดฉี่ไหม
You want pee down.
โอ้นี่เขาเอาไว้ทำอะไร
Time you want
Take this one เอาให้ดู คืออะไรก็ไม่รู้ เอาไว้ล้างเท้าปะคิดว่าน่าจะเอาไว้ล้างเท้านะ
ตอน อ๋อแบบเหยียบโคลนขึ้นมาอย่างเงี้ยใช่ป่ะ
เออคิดว่านะ มีทั้งสองฝั่ง
ถ้าปลาสีไม้มาแอวนี่จะไปปะไดคะ
โอ้โหเทส่งก่อนนั่นน่ะ
You want pee
น้องปวดฉี่ใช่ไหม No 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 he said no
Mm. I am sure.
น้องปวดฉี่น้องต้องบอกว่าแค่ไหน อาคา เย้า ละหู ทยอ คอยาว คอยาว ไป Let's go.
มีคอยาวมีเต้นรำวงฮันเดอร์
เอาเต้นตามจังหวะดิ เคาะไม้ด้วย เออ
My number. The place I like a lot.
Inside the forest and not not far from the city.
No.
Go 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 go. นี่คืออะไรเนี่ย
Okay, village?
เผ่าแรกเป็นเผ่าอาข่านะคะ
หัวหน้าหัวหน้าเผ่าเรียกแล้วมั้งหัวหน้าเผ่าเรียก
สวัสดีจ้า
สวัสดีเจ้า
ได้อยู่จ้าหนึ่งร้อยแปดจ้า
โอ้ยกบห้องเยอะแยะเลยเดี๋ยวฝนกระตกแถมแล้วเนี่ย
นี่ก็ห้าสิบนะจ้า
เจ้า
แต่นี่ก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
เอาไว้ทำมาอย่างนี้เป่าๆนี่
อ่าน้องฮู
ฮะ นกฮูก
ค่ะเดี๋ยวนี้ก็
เอาไว้ทำมาอย่างอ่ะ
เนี่ยเบาอย่างนี้
เป่าให้มีเสียงไพเราะเพราะพิงนี่อะไรวะ
เออห้าสิบบาทหนึ่งร้อย
ห้าสิบบาทหนึ่งร้อยขายเก่ง
ตัวใหญ่นี่หนึ่งร้อย
<laughs>
ตัวเล็กนี่ห้าสิบบาท
อันนี้อันนี้คือ อาอาคาบ่เจ้า แล้วอยู่กันแล้วอยู่กัน อยู่กันนักนักกว่า
เออ กำไรก็มีอยู่จ้าเนี่ยสามเส้นร้อยเนี่ย
เจ้า
ได้อยู่เจ้า
อันนี้คือคือนอนกันที่นี่เลยบ่เจ้า
นอนที่นี่เจ้า
ในหมู่บ้านนี้ก็จะมีของฝากของที่ระลึกขายนะคะอ๋อแย่งกันขายใหญ่เลย
หมูอาขาก็มีอยู่จ้า
จ้า แล้วฝนตกบ้านนี่บ่เปียกบ่เจ้า
อันนี้หนึ่งร้อยบาทเจ้า
เดี๋ยวน้องก็กลับมาซื้อ
อันนี้ห้าสิบบาท
จ้า
เอออันนี้เสียบาท
<laughs> อยากใส่มั่งอ่ะลองลองใส่มั่งอ่ะ
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
ไอติม ออกมาข้างนอกแสงดีดีนะ นี่อะไรเนี่ย
อ๋ออันนี้
เงาะ
นึกว่า
นึกว่าผลไม้ป่าอะไรพิเศษอะไรหรือเปล่า
Cookie.
I take picture of you.
Yes, video. Ok.
นี่นี่จะมาโยกก็ต้อง
ตาเจี๊ยบกวยตา
นี่ไหมเนี่ย
เสียบาท
เพลงอ่ะ มีมีโดนมีการแสดงเหรอคะ มีการแสดงตรงไหนหรือเปล่า
เสียบาท
ดิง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 มันมีเสียงด้วยสนุกจังเลย
นี่ดูกระจกสวยๆนะ เออ อันนี้สามสี่ร้อย ค่ะ
น่ารักอ่ะ เส้นไหมอุดหนุนอุดหนุนพี่เขานะ น่ารักอ่ะอันนี้ทำกันเองเหรอเจ้า
ค่ะ
สีชมพูถ้าสีชมพู
เออได้ เดี๋ยวห้าสิบบาทสามสี่ร้อย
นี่สวยไหม เส้นเดียวห้าสิบบาทสามเส้นร้อย
ค่ะ
น่ารัก
น้องหุ้มไม่เอากะเจ้า
โอ้ยเอาไหมอย่างอันเนี้ยได้ใช้แน่นอน
อันนี้น่าจะได้ใส่
อันเนี้ยได้ใช้แน่นอนเพราะน้องก็ชอบใส่เต็มแขนเลยเห็นปะ สวัสดีเจ้า อันนี้คืออะไรเอ่ย อย่างนี้ ฮะ หนาว โอ้ ฝนตกหนักเลยบ่คะ
นั่นเรียกเพื่อนใหญ่เลย สรุปตะกี้กล้วยได้กระเป๋ากับสร้อยแขนมานะคะ หมวกที่ใส่นั้นห้าร้อยบ่ได้ซื้อมาเด้อ หมู่บ้านแรกอาข่าเขาจะมีการแสดงต้อนรับนะคะ เขาเรียกให้มาจอยนะคะ ลุกอย่างไวเลยเด้อ โอ๊ะ พี่เขาตอบว่าบ่เต็งค่ะ โอเค บ่เต็งก็ได้จ้า นั่น แต่ก็ยังมิวายแอบโยกเบาๆ จังหวะมันม่วนอะเนาะ ขออภัยมันอดบ่ได้เจ้า
นี่ศาลาประชาคมไม่จะหือ เอ๊ะอีตัวนี้นี่
พี่เขาบอกว่าช่วงโควิดก็คือจะเงียบไปเลยนะคะ ไม่มีนักท่องเที่ยวเลย ชาวบ้านอยู่ที่นี่ไม่มีรายได้นะคะ ก็ต้องเข้าเมืองไปหางานทำกันค่ะ ทำให้จำนวนชาวบ้านที่อยู่ที่นี่ลดน้อยลงนะคะ เห็นเขาบอกว่าวันนี้ที่อยู่นี่ไม่น่าจะถึงสิบคน เด็กๆก็ย้ายไปเรียนหนังสือในโรงเรียนในตัวเมืองนะคะ ซึ่งเมื่อก่อนนะในนี้ก็จะมีโรงเรียนมีคุณครูสอนอยู่ในนี้นะคะ
Yao Village.
เย้าวิลเลจ หมู่บ้านเย้าจ้า
Yao Village is the um, most beautiful and royal.
คืออะไรอ่ะ เอาไว้ปั่นปั่นบดบดเออเหมือนโม่โม่อะไรอย่างงี้ป่ะ มันมีอะไรข้างในปะล่ะ
แต่ก็ว่ามันมันฟังรู้ได้ทำไม
ไว้จับไง เออ นั่งคนยืนคน เดาเอา เดาล้วนๆ ใช่ไง เดาล้วนๆ เออ
เท่าที่กล้วยดูนี่คือเขาไม่ได้สร้างมาเพื่อจัดแสดงนะคะทุกคน คือเขาอยู่อาศัยกันจริงๆค่ะ
ไก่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  อันนี้ไว้ สิกจุ้งจ๋า ใช่ใช่ใช่
จ้ะ
จุ้งจ๋าสิกจุ้งจ๋า
ดี
<laughs> หลานได้ถึง สิกจุ้งจ๋าเอาสลุงมืออีเมสวยหน้าครับ
ผมไม่ไหวหัวกระบอก
ตามลูกศรไปเลย
ซ้ายไปเลยเขาไปดูคอยาว ผมเต้า
เข้าใจแล้วค่ะว่าเขาอยู่กันได้เพราะว่าในนี้จะมีแหล่งน้ำและเขาก็เลี้ยงสัตว์นะคะทำการเกษตรค่ะ
หมูป่าหมูป่า มีกี่ตัวน้อง
นับดิ
จริงเปล่าเลยดูดิ
Song, song moo,
สองหมู มีสองหมู
pig.
ไหน โอ้ หมูหมูหมู หิวมันหิวแน่เลยอะ เนี่ยหมูป่ามีเขี้ยวไหมน้อง
อุ้ยน้องอย่าเทใส่น้ำมันลูกเทใส่ลัง
น้องไปหดหัวมันนะพอแล้วพอแล้วพอแล้ว มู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 
Moo.
อูดอูด เขาคงแบบทำทำการเกษตรอะ เดี๋ยวต้องไปล้างข้างนอก
เลี้ยงหมูเลี้ยงวัวเลี้ยงแกะ โหโรงแกะใหญ่นะเนี่ย
โอ้ โอ้โห เอาเหรออุ้ยตัวโตมาก ตัวโตมาก นึกว่าวัวแกะนี่ว่ะ so big ชนกัน
นี่เผาอะไรเอ่ย โอ้สาวปกาคะยอ
สวัสดีเจ้า
แต่ละเผ่าเขาก็จะแต่งตัวแตกต่างกันไปนะคะ
เอง
ก็สวยงามแตกต่างกัน ดูจากเครื่องประดับของสาวๆแต่ละเผ่านี่คือแบบจัดเต็มกันมากอะค่ะ
No. Enough.
ดูอีกโลก อืม ขายก็ถือว่ามีต้นทุนอยู่
แต่ละเผ่าก็จะมีของฝากของที่ระลึกขายนะคะ ดูแล้วก็จะแบบสินค้าคล้ายๆกันนะคะ ราคาก็แบบเหมือนกันเท่ากันเลย
น้องผ้านี่สวยน้องนี่น้องดูนี่ เห็นปะ สวยไหม มันคือผ้าพันคอหรือเปล่าอ่ะ
ปกละ
ผ้าคลุมไหล่เหรอ
คุณไรปกไหล
สบายดีก็เจ้า ฝนตกหนักก็คะตะค่ำ ตรงนั้น แล้วหนาวอะคะในนี้ ไม่หนาว ชินแล้วเนาะ
พี่เขาน่ารักเนาะเรียบร้อยยิ้มแย้ม เท่าที่ดูนี่ปากกาคยอจะมีสินค้าเพิ่มก็คือพวกผ้าทอนะคะ
ทำเอง
ผ้าพันคอ ผ้าคลุมไหล่ต่างๆ
ได้สวย
น่าจะแบบได้หลายโอกาส
อืม นี่คือทอตรงนี้ มีขนมทิวลี่ด้วย <laughs> อันนี้ผืนละร้อย ผืนมันน้อยหน่อยหนุ่มป่ะเจ้า
ผืนละร้อยนี่คือไม่แพงเลยนะทุกคน คือมันเป็นสินค้าทอมืออะ เขานั่งทอกันเองคือกว่าจะได้แต่ละผืนเนาะ
สวัสดีเจ้า สบายดีก็เจ้า อุ้ยกำลังทอผ้า
นี่เราเข้ามาเผากะเหรี่ยงคอยาวแล้วใช่ไหมนี่
ทอกันเองเลย สวัสดีเจ้า อันนี้ผ้าที่ทอนี่คืออันนี้บ่เจ้า ข้างบน ทำด้วยมือโอ้ ทีละหน่อยทีละหน่อย ต้องใช้ความอดทน อย่างแรง
ทำโมเฮเตอร์เส้นเล็กเส้นน้อย
ต่างหูน่ารักนะ ต่างหูนี่อันตรายเจ้า หนึ่งร้อยบาท
ว่ามันจะไปตังหัว
มาได้ละครั้งเฮ้ยไปตั้งหูฮะนะ อายุเท่าไหร่เจ้า ได้ใช่ไหมไม่เจ็บใช่ปะ เอาให้สวยแบบนี้เลยนะ แม่กะเลียง เอาให้สวยให้เลย อ๋อน้องเหลือเฟือ หนักเนาะ อันนี้กี่กิโลเจ้า นี่ห้ากิโลใส่มากี่ปีแล้วอะคะ ห้าขวบ
พี่ๆที่นี่เขาน่ารักกันนะคะทุกคน คือเขาต้อนรับยิ้มแย้ม แล้วก็เขาก็ให้เราลองให้เราถ่ายรูป
Ok.
น่ารักมากๆเลยค่ะ
ใส่มาก หนักมากเนี่ย
ซื้อก่อนซื้อก่อนซื้อก่อนตะกี้ใส่ก่อนซื้อถือนี่ก่อน
อันนี้คือทองแดงอะคะ copper real copper
Copper, yes.
so hard
Sure, copper is so hard.
สี่คน
คนเยอะ
อืมน้องก็วาดเข้ามาแล้วเงียบ
โควิดแล้ว เงียบ
ๆแล้วแล้วในหมู่บ้านนี่มีกันกี่คนขี้หลังเขาทั้งหมดแล้ว <laughs> ในในหมู่บ้านนี่มีอยู่กันนักกว่าเจ้า กี่คนเจ้า
ภาษาภาษากลางอะ
อ๋อภาษากลาง อืม
หมอก็
ทั้งหมดกี่คนคะ สามสิบกว่าแต่ตอนนี้เหลือสี่คน
ตอนนี้เหลือสามสิบกว่าคน
อ๋อ เป็นเขาเขาไปไหนกันหมดอะคะ อ๋อกลับพม่า อ๋อแต่ดั้งเดิมเลยก็คืออยู่พม่าใช่ไหมคะ อ๋อ ฮะ เออบอก <laughs> ภาษภาษาไทยกับเมือง
ไปทางใด
<laughs> งงไปหมดแล้ว แล้วอันนี้ก็คือทำกับข้าว กันเองข้างในใช่ไหมคะ ไม่ได้ไปตลาดอะไร เสียงแกะเสียงแกะ อับ อู้ทอผ้า สวัสดีเจ้า ทอผ้าปะคะ หุย มันต้องใช้ความอดทนอย่างแรง กี่วันคะกว่าจะได้ผืนหนึ่งอะ สองวันตั้งเนาะ เฮ้ยน้องเขาหน้าตาน่ารักอะน้องสวยอะ อายุเท่าใดเจ้า สิบเจ็ดเองเหรอ แล้วได้ไปโรงเรียนได้อย่างคะสิบเจ็ด พอแล้วหยุดแล้ว เห็นพี่ข้างล่างเขาบอกว่าวันนี้เหลือแค่สี่คนเอง ถ่ายรูปกับน้อง ค่ะบายบายหิวน้ำ <laughs> ทางออกไปทางไหน
เอ้า เดินวนหาทางออกไม่เจอ พี่เขาช่วยบอกทางออกให้ด้วยละค่ะ น่ารักเนาะ เครื่องแต่งกายเขาก็สวยกันทุกเผ่าเลยค่ะ นั่งยิ้มหวานให้เลย วันนี้ก็รู้สึกมีความสุขมากนะทุกคน จากที่เราเคยเห็นแต่ในรูปหรือว่าในทีวีนะ วันนี้ได้มาเห็นตัวจริงคือ เอ่อ แล้วใจละ แต่กล้วยอะเสียใจอยู่นิดนึงนะคะทุกคน คือมารู้ทีหลังอะค่ะว่ากล้วยเดินไม่ครบนะคะ คือขาดอีกเผ่านึงอะค่ะ ก็คือลาหูนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวโอกาสหน้ากล้วยมาใหม่
สองกิโลครึ่ง ว้าว
คือที่เขาดูคอยาวๆนี่คือคอหรือว่ากระดูกคอมันไม่ได้ยืดนะคะทุกคน คือพอเขาใส่หนักๆไปนานๆนะคะ น้ำหนักมันก็จะกดไปที่ไหล่ทำให้ไหล่มันลาดลงค่ะ ทำให้ดูเหมือนแบบช่วงคอมันยาวขึ้น หากใครมีโอกาสก็มาเที่ยวมาช่วยอุดหนุนสินค้าพี่ๆเขาได้นะคะ เส้นทางก็มาง่ายไม่ต้องเข้าป่าไม่ต้องขึ้นดอยใดๆเลยจ้า หากใครชื่นชอบ อี พี นี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กล้วยด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีเจ้า